เครื่องกฐิน อยู่วัดป่าบ้านสวนมอญ งานล่าสุดละเพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่าย วัดป่าเพิ่นบ่ได้มีแห่มีหยังเพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายเลย ผลหมากรากไม้ มีแต่แนวสวยๆงามๆ สวยงามมากเลยจ้า เบิ่งดูกล้วยหอมทอง โพดโพคักบ่ ข้าว กล้วย มะละกอ ข้าวก็หลาย ทำแบบเรียบง่ายจ้า บรรยากาศวัดป่าบ้านสวนมอญ เสียงเครื่องปั่นไฟบ่ เสียงเครื่องปั่นไฟจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายนั่นล่ะ วัดป่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังอลังการอิหยัง ทำบุญแบบเรียบง่ายจ้า วัดป่าบ้านสวนมอญ งานบุญกฐิน โรงทานก็มี เขาเจ้ามาแต่สิมาตั้ง บรรยากาศ เดี๋ยวนี้คนทันได้มาหลายจ้ะ มาแต่เช้า มาแต่เช้าก่อนหมู่ <laughs> เตรียมจะใส่บาตร เขาเจ้าทันได้มา ทางนี้ก็เป็นโรงครัว อันนี้ก็จะเป็นโรงครัว ไปโรงครัว แม่ครัวเพิ่นมาเฮ็ดแนวกินแต่เช้าๆ เพิ่นแล้วตอนเช้าพุ่นน่ะ ก็มาแต่เช้าอีหลี ตื่นมาเฮ็ดแต่เช้าๆ ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> เตรียมตัวมาทำบุญใส่บาตรยามเช้า ฮะ อ้วนขึ้นกว่าเก่าติ เจ๊กิ๊ก ส่ำเก่าติ
จ้า
อันนี้โรงครัวเพิ่นเฮ็ดเตรียมแล้วแม่อาหารนะ มาแต่เช้า แม่ครัวมาแต่เช้าๆ แม่ครัวมาเตรียมแต่เช้าๆ พุ้น เสียงเครื่องปั่นไฟที่ดังวุ่นๆ เสียงเครื่องปั่นไฟ บรรยากาศร่มเย็นร่มรื่นจ้ะ บรรยากาศในวัดประมาณนี้แหละ วัดป่าบ้านสวนมอญประมาณนี้แหละ บรรยากาศนะจ๊ะ ถนนหนทางก็ดีสวยงาม พุ้น มีแต่ป่านี่รอบๆ รอบๆ ก็มีแต่ป่า ร่มรื่น ร่มรื่นจ้า บรรยากาศดีสวยงาม บรรยากาศในบริเวณวัดป่า เจ้ากำลังสิออกมา คนทันได้มาหลาย แล้วกูดองบ้านอยู่ไกลก็เลยมาแต่เช้า ก็เลยมาแต่เช้าเลย บริเวณข้างนอกกะเป็นป่าเป็นหยังนั่นล่ะ สะอาดสะอ้านดีในวัดเพิ่น โอเค ขอบคุณที่รับชม